สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนค่ะ สวัสดีกันยามเย็นค่ะ ดูผักชีป้อมป้าบัว <laughs> นี่ ป้าบัวอันปล่อยปล่อยไว้ค่ะ ถอนไปกินต้นเล็กๆป้าบัวถอนไปอันนี้ปล่อยไว้ ปล่อยไว้ว่าเขาจะโตขนาดไหนค่ะ ผักชีหอม ผักชีป้อม ก็ขึ้นดีอยู่ค่ะ หนึ่งซอง ซองละสิบบาทก็ขึ้นดีอยู่ แต่ป้าถอนต้นเล็กไปกิน เอาดินไปปลูกอย่างอื่น เหลือไว้แค่นี้ค่ะ นี่ ฝนตกวันนี้ฝนตกแรงมาก มาดูอันนี้ อันนี้กะเพราค่ะกะเพราที่ป้าบัวซื้อมาปลูกนี่งามอซอเอเซะแล้ว นี่ป้าบัว เด็ดยอดเนาะ แล้วก็เล็มใบเน่าๆอะไรออก นี่แหละค่ะ ของน้อยของมีน้อย เราก็ทนุถนอม ดูแลแบบนี้ค่ะ นี่ ของน้อยๆของมีน้อย เนี่ยค่ะ เป็นกะเพราแบบใบใบเขียวเนาะแต่ ก้านก้านสีม่วงๆเนี่ยค่ะ เด็กๆกินข้าวกัน กินข้าวแล้วก็ล้างมือ เนี่ยค่ะ สามกระถางกระถางละสองต้น เนี่ยค่ะ งามเอาเซาะเอะเซะดู แตกยอดน้อยๆนี่ เป็นตาฮักดีเนาะ กำลังเป็นตาฮักดีนี่เป็นสาวน้อยตะเลาะเด้นี่ เป็นสาวน้อยตะเลาะเด้นี่ หมู่นี้ป้าบัวก็ไม่ค่อยมีคลิปให้ดูเนาะ ไม่มีคลิปอะไรคลิปปลูกก็ไม่ค่อยมี ฝนมันตกบ้างแรงบ้าง ชื้นแฉะเนาะ มาดูอันนี้ ป้าบัวทำคลิปอันนี้เหมือนกันแต่ว่าไม่เอาลง ก็เลยพามาดูยามเย็นเนี่ยค่ะขะแยง ผักขะแยง หอมหอม นี่เดี๋ยวป้าต้องเจาะให้มันน้ำ เท่านี้พอ เนี่ยค่ะ ใส่น้ำก็ได้ไม่ใส่น้ำก็ได้ค่ะนี่ ผักขะแยงหอมหอม เนี่ยค่ะ ยี่สิบบาทนี่ อันนี้มะตูมมาเลค่ะอันนี้ทำคลิปปล่อยคลิปไปแล้ว แต่นี้ทำคลิปเหมือนกันแต่ไม่ได้ปล่อยคือไม่เอาละไม่ปล่อยละ คลิปไม่ถูกใจ ก็เลยพามาชมยามเย็นเนี่ยค่ะ นี่ นี่ มุมนี้มุม ผักน้อยๆแต่มะเขือนู่นก็เริ่มเน่าละ เน่าก็จะถอนทิ้งละ รถกับข้าวกำลังมา นี่กระเจี๊ยบ นี่เริ่มเป็นฝักให้ได้กินแล้วนะคะ เมื่อเช้าเนี่ยเก็บไปสองฝักนี่ ดูขนง คงจะไม่รอดแล้วมั้งคะเนี่ยดู เน่าตายเรื่อยเลย เน่าค่ะ ถ้าไม่รอดก็ไม่เป็นไรเราก็ยังมีอันนี้ดูแตกแขนงเต็มเลย อุ้ยนี่ดู นี่ แตกแขนงดีดีดู แตกแขนงดี แขนงดีแบบนี้นี่กินไปเถอะค่ะนี่ เดี๋ยวหอนหน้าก่อนป้าจะมา ลีอันนี้ ลีใบแก่ๆทิ้ง นี่ค่ะ ประมาณนี้อันนู้นก็เอาไว้ทำพันธุ์ สูง <laughs> เอาไว้ทำพันธุ์ กระเจี๊ยบพันธุ์นี้กรอบหวานอร่อยดีค่ะ เดี๋ยวจะเข้าไปอาบน้ำให้หลานก่อนค่ะ กินข้าวแล้วอาบน้ำให้หลาน อืม นี่ค่ะเดี๋ยวเขาก็ตั้งตัวขึ้น นี่คงโดนฝนขาผม
ยายทำอะไรอยู่คะ
ยายถ่ายคลิปครับเดี๋ยวยายจะเข้าไปอาบน้ำให้ค่ะ
อะไรอยู่ครับ
ครับ
ยายทำอะไรอยู่คะ
จ้าป้าบัวก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามค่ะ คลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ
จ้า